สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสิบแปด บรรยากาศตอนเย็นๆครับผมครับมื้อนี้มีแนวทางเลขมีที่มาปู่ศรีสะเกษมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับครั้งแรกที่ปู่ให้เด้อครับพี่น้องก็คือแปดห้าครับพี่น้องเนาะเลขออกแปดห้าครับผมแล้วก็ มาก้อนนั้นนั้นมาให้อีกงวดหนึ่งหลุดครับผมแล้วก็ต่อมาให้ ให้แปดหกออกแปดเจ็ดครับล่าสุดนี่ให้ สองศูนย์ศูนย์สองครับผมครับ พอดีของเก่าเก่ามาเชียร์บไดมานำครับ สำหรับเลขสี่ตัววิเศษได้อครับพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษให้มาแล้วตั้งแต่ต่องวดครับพี่น้องเนาะสองสามแปดเก้า ครับ แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามเลยครับเลขที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านรอคอยคือเลขดับบนล่างปู่ งวดนี้ดับเจ็ดเด้อครับพี่น้องงวดนี้ดับเจ็ดครับเดี๋ยวจะขึ้นแปะให้อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ ครับ เอาคลิปนี้เลขมีที่มาเด้อครับผมเลขมีที่มาว่างหันเขาเด้อครับพี่น้องเข้าเพิ่นให้มาเป็นเลขสามตัวผู้ให้ตัดครับพี่น้องเนาะ เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดศูนย์สองครับผมตัดเลนได้สองศูนย์ครับ งวดนี้ปู่ว่าประมาณวันที่สิบ อ่าประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบสองให้โทรมาครับผมเพราะว่าปู่จะได้มาช่วงวันที่สิบครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขมีที่มา เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมแหล่งที่มาของตัวเลขครับพี่น้องเนาะปู่ได้มาอีกเทีหนึ่งเด้อครับผมครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณปู่ศรีสะเกษนำครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาแชร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเลขมีที่มา ปู่ศรีสะเกษครับผม ปู่ครับก็มาเชียร์การนมัสการครับ
ฮัลโหล
ครับ
อ่าเจริญพร
ปู่ ใกล้จำวัดไปปู่
ยังบ่ทันได้จำอยู่
อ๋อ ครับ ครับ ปู่ว่าประมาณวันที่สิบเอ็ด สิบสองให้โทรมาได้เลยครับผม
อ่าสิบเอ็ดสิบสองได้มาเมื่อวานนี่ละได้มาเมื่อวานนี่ก็เลย
ครับปู่ ครับ
บ่ได้โทรฝนตกที่ล่ะ
โอ้ฝนตกดีนะปู่
โอ้ยฝนสู้มือเลยยังว่ายามมื้อเช้านี่ฝนตกแต่กลางคืนสอดแจ้งสอดแจ้งเลยทุกคืนเลยสองคืนล่ะ
โอ้ เป็นแต่จืดเนาะปู่
โอ้ยเบิ่งจืนคักแล้ว
แม่นดินถมมาอีก
เออดินถมใหม่
ครับ เลขมีที่มานี่ อันงวดว่างหันกับเพิ่นก็ได้เต็มเต็มเนาะปู่เนาะเพิ่นตัดเลน
เออเพิ่นก็ได้ที่เพิ่นตัดเลน
<laughs> เจ็ดศูนย์สอง
อ่า
สอง
<laughs>
ศูนย์ศูนย์สอง
อ่า
เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง
อ้าวงวดนี้ก็ไอ้ตัวสีตัววิเศษนั่นก็
ครับปู
อยู่คือเก่าอยู่คือเก่า
สองสามแปดเก้า
อ่าสองสามแปดเก้า
ครับ เหมือนเดิม
เออก็เอาไอ้ แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามนะ
ครับ
อ่า
ตอนนี้เจ็ดกระดังเลยดิปู
โอ้ย <laughs> บ่อยากว่าฮอดเลย <laughs>
<laughs> ลอตเตอรี่ติดเจ็ดนี่ปูเอาบ่นี่
โว้ยมามาเอามาให้ปูปูบ่เอาดอก
<laughs> ลอตเตอรี่ติดเจ็ดปูเอาเด้อครับผม
เออ เออ
ครับ เอาครับพี่น้องเนาะ
อ่าเฮ็ดจังไดก็ไปตามสูตรมันเนาะถ้าว่ามันมากมันก็
นี่เป็น ไปตามสูตรครับผม ครับ
เออ มันก็จักสิว่าจังไดแล้วแล้วแต่มันสิเป็นตัวกันแนวตามสูตรเฮ็ดได้จังซี่ปู่ก็เอาจังซี่ล่ะ
สูตรดับ ปีนี้ท่านได้หลุดมาปู
ยังอยู่ยังมันทันได้หลุดอยู่
ครับ
อ่า
ปีนี้ยังบ่หลุดเด้อครับพี่น้องเลขเลขดับปู
อ่า
เลข
อ้าวมานี่ก็เลขมีที่มาเนาะมานี่
ครับปู
เออแต่เลขขี้ลายแน่เด้อกันมักก็ซื้อบ่มักก็แล้วซ่อมซ่อมเบิ่ง
<laughs> ที่ไล่นี่จังไดน้อปู
อ่า เพิ่นให้สามสามศูนย์
โอ้ สามสามศูนย์ สามสามศูนย์
นั่นได้สองขุมตัวนั้นเด้ก็ตัดเลนสามสามสามศูนย์ตัวนั้น
ตัดเด่นง่ายนะปูเนาะ
เออง่ายมันก็ได้สองขุมตัวนั้นเอง
มีงวดหนึ่งเนาะปูเนาะเพิ่นให้มาแปดหกออกแปดเจ็ดแม้แต้มเดียว
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ มันก็เต็มเดียวนะจักสิว่าจังได
ครับ
อันนี้มันก็สามสามศูนย์มันสิเป็นจังไดมันก็ตัดได้ก็สามสามสามศูนย์
ครับ บ่บ่เข้ากับ สี่ตัววิเศษ
เขาเขาตัวเดียวที่เขาเขาหลังเออเขาหลังหน่วย
เข้าสาม ครับ
เขาสาม
เข้าสาม
เออเขาสามอยู่
เลขจิเพียนระหว่างสองสามกับสามสามนี่ว่าปู เลขสี่ตัววิเศษ
ที่ไหนนะว่ามันสิเพี้ยนกับตัวนี้บ่ยังวะ
สามสามสามศูนย์โอ้ออกสามสามนี่ มองหน้ากันเลย
<laughs>
ปานออกเจ็ดเจ็ดกับศูนย์ศูนย์หมดต่อมายังออกศูนย์ศูนย์ยังเจ็ดเจ็ดตอนนั้น
แม่นแม่นมันเป็นไปได้หมดล่ะเดี๋ยวนี้ยังว่าเลขนี่
โอ้ยเนาะปูเนาะ
มันพยายามหนีจากสูตรว่าคือเขาหูนี่เขาหนีจากสูตรยังวะ
เนาะปูเนาะ
อาจารย์ใดก็ก็อาจารย์ใดก็เพิ่งหลายอาจารย์เด้มันบ่เข้าเขาหนีจากสูตรว่ายังวะ
เพิ่ง ครับ เลข ต้องกันบน
เลขก็ออกแปลกๆเนี่ยเห็นบ่โดนๆจะมาออกสองศูนย์เนาะก็ไผล่ะสิคิดว่ามันสิมา
ลงขึ้นลง แม่นปูสองศูนย์กัน
เออ
ตัวว่างหันกัน มองไปที่เจ็ดเจ็ดสองวันนี้ปู
เออ
เจ็ดสองที่ปูให้เจ็ดศูนย์สอง เร่งไปเจ็ดสองหลายก็สองศูนย์พอดี
นั่นล่ะนั่นล่ะยังว่าเลขมัน
ครับกับเจ็ดศูนย์
มาแต่โตบ่มักนี่ล่ะนี่เขาก็ให้โตบ่มักนะ
ครับ แม่น
อ่า
สามสามศูนย์ครับพี่น้องเนาะเลขมีที่มา ติดไว้นำจักหน่อย
อ่าติดไว้นำแน่จังน้อยก็ว่าเล่นเล่นเล่น
ครับ แม่น
พอได้รุ่นนะพอได้รุ่น
ครับ แต่ว่าถ้าถ้าถามจากคนแรงที่มาเพิ่นก็มั่นใจครับเนาะครับผมพอเพิ่นได้
อ่า มันมั่นใจมั่นใจป้าผู้นี้บ่บ่บ่เคยตั๋ว
แม่น ครับผม
เออเพราะป้าผู้นี้ตอนอาตมาเป็นโยมเป็นหยังก็เคยอยู่กินนำกันอยู่จังซี่นะ
อืม เพิ่นนั่นเพิ่นว่าบ่เคยมาสามตัวเด้อครับพี่น้อง
เออบ่เคยมาสามตัวนี่บ่เคยมาแต่ว่ามีแต่ตัดเหรียญที่เขาให้มา
ตัดเลน ครับผม ตัดเลนสองตัวอย่างเดียว ได้สามสามครับสามศูนย์ ครับผมสองคู่เท่านั้น นี่นะครับพี่น้อง เลขมีที่มาปู่ศรีสะเกษ ครับ ถ้าเลขสี่ตัวพิเศษงวดนี้ประมาณนี้ ต้องปรับสูตรใหม่
บ่มานี่พักเซเซเซสูตรสองลง
เราสูตรสองนะปูเนาะ
อ่าสูตรสองลง
ครับผมพักไว้ก่อน น่าจะต้องมาละปู
แต่ว่าสูตรสองลงเนี่ยมันได้มันได้หกขุมเลย
เออบ่เป็นหยังปูว่าแต่มันเดิน
หกคู่หกหกขุมเนี่ยเขาบนล่างนะหกขุมเนี่ยเขาบนล่าง
ครับผม สูตรนี้ถ้าประกบหมดก็ได้หกขุมปู
หกอยู่แต่ว่ามันมันมันสูตรนี้มันแต่ก่อนมันออกเจ็ดโตนะเดี๋ยวนี้มันมันมันเฮ็ดมันก็เข้าแน่ผิดแน่แต่ว่ามันมาปีนี้แล้วมันจะได้ผิดซ้อนๆกันสองงวดสามงวดนี่ยังวะ
โอ้ บ่นิ่งแล้วเนาะปู
เออมันบ่นิ่งเลยนะแล้วเขาฮู้บ่ยังวะ
ยังไหวเนาะปู
<laughs>
เลขปีนี้มันก็แปลกๆอยู่
เออแปลกๆบ่ว่าแต่อาจารย์ใดนะ
ก็
เออ
เพิ่นจะได้ ปรับสูตรไปเรื่อยๆแล้วปูบ่นิ่งเลย
อ่านะปรับสูตรไปเรื่อยๆนะปรับสูตรออกไปเรื่อยๆ
ครับ เอาเลยล่ะครับผม เลขมีที่มาได้มาแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์กับสิรบกวนปูสำนีเด้อครับปูบัดนี้ ครับ
อ่าเจริญพร
ครับขอบพระคุณปูครับผมกราบนมัสการครับ
อ่าอยู่ดีมีสุข
สาธุ เอาครับพี่น้องครับผมครับ สี่ตัววิเศษก็ยังคงเดิมครับพี่น้องเนาะเลขมีที่มาปู่ศรีสะเกษครับผม ครับ เป็น ได้มาได้ครับพี่น้องจากคุณป่าเพิ่นให้มาทุกๆงวดแล้วครับผม สามสามศูนย์ครับสามสามศูนย์ต้องตัดเลนได้ครับพี่น้องเพิ่นว่า ไม่เคยมาสามตัวจักเทียครับผมหรือว่าพี่น้องมักสามตัวครับสามสามศูนย์ตัดเลนก็จะได้เบิ้ลสามสามกับสามศูนย์ครับผมบนล่างครับพี่น้องเนาะบนล่าง ที่สังเกตเบื้องนี่มาล่างดีนะครับผม บนล่างครับ นี่นะครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยลงเงินไปน้ำกันครับผม สิบหก มิถุนายน หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ